ดีขึ้นแล้วสวัสดีค่ะน้องโซเฟีย
อลิสร้องเพลงคุมเชิงหน่อยเร็ว อะไรนะ
หรอพี่มอส คุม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 โอ้ย เต้นอย่างนั้นเหรอโอ้
สิพาพ่อแหลมไปหาปลาเมื่อใด
<laughs>
ยามใดว่างก็ไปนั่นล่ะค่ะ
เออ
ได้หยังมาฝากพ่อแหลมมื้อนั้น
มื้อนั้นได้หลายอย่างอยู่ค่ะได้หน่อไม้
พ่อก็มาบอก
มาค่ะ ยายก็มาแม่ก็มา
ยายก็มา แล้วเรียนท่านได้จบยังนี่เรียน
ตอนนี้เรียนการศึกษานอกระบบ
อืมน้องมิวค่ะการศึกษานอกระบบ
การศึกษานอกโรงเรียน
อืม
ไม่ใช่นอกระบบ
เป็นกำลังใจให้เนาะ <laughs> นอกระบบนอกโรงเรียนเออ
นอกระบบไม่ใช่เงินกู้นะ
<laughs>
เหมือนเงินกู้
โอ้ยเรียนกูอืมน้องสวยมากเลยค่ะ
ผมดูทุกวัน
เออดูทุกวัน
จริงไหมพ่อ
สวยมากเลย
ใช่ ดูทุกวัน
แล้วมันก็ดื้อไหม
เออ
จะไปพังประตูห้องพ่อแหลมสองคนเลย
กวนตลอดค่ะ
กวนตลอด
กวนตลอดเออชอบกวนพ่อแหลม
ป้าลูกสาวกับงามเลยนะพุ่นอ่ะ
พี่ฟ้าใส
พุ่นอ่ะโอ้ฟ้าใสลูกสาว
ไปเลยครับบัญชีเดิม
Somebody to you
ทักเข้าไปเลยสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ฝากน้องหมิวด้วยละครับผมน้องหมิว
น้องมิวเอ้ยน้องวันใหม่ค่ะเออวันใหม่
น้อง ชนทิชาเนาะ
สวยมาก
ไม่รู้สวยอ่ะ
เออชนทิชา
แม่ยังจำกล้วยฉาบได้อยู่เลยนะ
อ๋อ
นี่ไงมาเรายืนคู่กันหน่อยเร็วๆๆคู่กันหน่อย
<laughs> กล้วยฉาบ คู่กันเออใส่ให้น้องใส่
ยืนคู่กันหน่อย
ตีนมั่งวี
โอ้ยอย่าพึ่ม อย่าพึ่มดันบ้าเรา ไป
โอเค
อาจจะยัง
อุ้ยเดี๋ยวที่
เออ <laughs> สวย
ไม่ไม่อยู่นิ่ง
เออ
โอเคเดี๋ยวขอกล้องเราด้วยนะ
จ้ะ กลุ่มอุ้ยน่ารักเดี๋ยวยายของเล่นไปให้เอาเอาเบ็ดเบ็ดไหมที่บีบ อะไรอย่างเงี้ย เออเดี๋ยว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 ให้ฝนมันหยุดตกก่อนนะลูกนะ ฝนมัน ให้ฝนมันแบบ ซาซาก่อนเนาะ เจอพี่อุ๋งอิงยังพี่อุ๋งอิงสวยไหม ไม่สวยหรอก
แม่จะไปบอกพี่อิง
พี่หญิงสวย
พี่อิงได้ยินแล้วหรือเปล่านะ
โอ้แผลหายหายไวมากเนาะ อืมเก่งมากแล้วดู ยายดูตลอดเลยเข้าห้องผ่าตัดนู่นนี่นั่น
ดูจนไหนแล้ว
เออแมน
ภาพเห็น
เออ
ไหว
อืม
ตื่นขึ้นมาหลังจากดมยาทาแล้วนะเห็นหน้าแม่เป้าโดดหาแม่เลย
อืม อืม เออโดนหาแม่นบ่
ค่ะตอนนี้โดด
เด็กน้อยว่านเนาะอย่านอนหลับเนาะอืมอุ้ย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 
เออเออสเต็ปขาสเต็ปขา
สเต็ปขาโอ้ย
มีท่าอีกไหมมีท่าอีกไหมเต้นอีกหน่อย
คืนนี้นี่จะเต้นไหมคะ
เออเออเออ
พอนะ
เนี่ยมันสเต็ปขาเนอะโอ้
พระเอกใหม่ค่ะพระเอกใหม่สวัสดีค่ะน้องอาค่ะสวัสดีครับโอ้ยมีแต่คนรอๆสวยๆพี่น้อง
ลมเด้อลินเด้อ มันจะล้มเด้ เออเออเออ เป็นตามักมวน
อีหล่าได้ตำแหน่งหยังเกาะอยู่โรงเรียนไหมตำแหน่งหยังเกาะ
เอ่อ ไปประกวดชุดรีไซเคิลในที่หนึ่งจ้ะ
โอ้ชุดรีไซเคิลเอาเทศมาจากหยัง
เออมันมีกระดาษ
อืม
ลูกปัดใส่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็หนังสือพิมพ์
อืม
ดอก
อินทนิล อ่อนฟ้า
ดอกอินทนิลฝาขวดน้ำฝากระป๋อง อะไรอีกนะ
อืม
เดี๋ยวนะ
โอ้ยขาดบ่ได้แล้วฟ้าเบียร์ฟ้า
นึกนึกบ่ออก
เออฟ้าเบียร์
มันมันหลายอยู่กับมีสถาสแลนกับกระซองกาแฟ
เอาเอามาจากไซลูกฟ้าฟ้าไอ้นั่นน่ะ
หนูเอ่อไปหามาจากอันหมองที่เขาเจ้าเก็บไว้นะคะบ่ได้ใส่แล้ว
อ๋อเออเออรีไซเคิล
สรุปพี่หญิงสวยไหม
วันนี้คุณยายคุณย่ามาไหมลูก
มาค่ะแม่วันนี้มา
อืม
ว้ายไปไหนมา เฮ้ย
หนึ่งสอง แอคท่าเลย จิกเรื่อยๆเออปึ๊ดเออเนี่ยเนี่ยเออ มาใกล้ๆอ่ะ อย่าเอียงหัวให้หัวต้องตรงเลย ขอคลิปวิดีโอ หนึ่งสอง บอด
สวย
โอเค จ้าแม่
แห่ใช่ไหม
แห่
แห่จากนี่ไปนั่น
แห่ใช่ค่ะใส่ชุดอันพื้นเมือง
โอ้โหไง
โอบโอบเหรอ
เราต้องไปแห่ด้วยเหรอ
อันนี้ชื่ออะไรคะ
วัดมันไม่เออเนี่ยทำวิดีโอให้
อันนี้อันนี้ชื่ออะไร ฟ้าใส
สวยไหมสวยไหม สวยโอ้
อันนี้สวยไหม
สวย
สวย อันนี้ก็สวย
อันนี้ก็สวยฟ้าใสก็สวย ฟ้าใส
พี่อบ
เอียงนะเอาหนาวมาสิ
อืม
พี่อบสวยไหม
อันนี้มันเป็น
สวย
คิดถึงไหม
ปิดปากอ่ะปิดปาก
อุ้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยรังเกียจเราเหรอ
สวยมากเลย
สวยมากเลยขี้ดื้อขี้ดื้อ
เดี๋ยวพี่ปอมแปมมาถ่ายรูป
ไปทำพี่อะลูก
อ้วนบอล
สวยไหมแต่งหน้าสวยไหม อันนี้อยากแต่งหน้าสวยไหม
อันนั้นขาดต่างหาก ขาดต่างหาก
ไปหาน้องที่ล่า สวัสดีครับแม่ก่อนนะสวัสดีครับ
เก่งค่ะ สวัสดีค่ะ เชิญเลยลูก ครับ
ขอโทษขออภัยหลายๆครับพี่น้องไม่ได้ลองบทเพลงที่หนึ่ง ฝากไว้แล้วกันครับหนุ่มน้อยจากอำเภอเขมราฐจังหวัด
ศิลปินก็จะทยอยเข้ามาค่ะพี่น้อง